พลังไฮบริดของ TANK 300 เป็นนิยามเดียวกับ Raptor วี หก ถ้าใช้ออนโรดทุกวันเหนื่อยหน่อยนะครับ เพราะว่าต้องแวะปั๊มบ่อยในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง
เบนซิน สองจุดศูนย์ ลิตร เทอร์โบ
สองร้อยยี่สิบสี่ แรงม้าที่ ห้าพันห้าร้อย รอบถึง หกพัน รอบต่อนาที แรงบิดสูงสุด สามร้อยแปดสิบ นิวตันเมตร เป็น flat torque ในช่วง หนึ่งพันเจ็ดร้อย ถึง สี่พัน รอบต่อนาที กำลังมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด หนึ่งร้อยหก แรงม้า แรงบิดมอเตอร์ไฟฟ้าสูงสุด สองร้อยหกสิบแปด นิวตันเมตร เกียร์อัตโนมัติ เก้า สปีด
นั่งสามท่านโดยด้านท้ายนั้นบรรทุก สัมภาระเต็มอัตรา เป็นรถโดเรมอนเลยครับ นี่ครับ จัดเต็มทุกอนูทั้งสิ่งของเครื่องใช้อุปโภคบริโภค รวมถึงอุปกรณ์เต็นท์ผมก็วางเทินๆอันนี้เต็มพิกัดเลยครับ ส่วนเบาะผู้โดยสารด้านหลังนั้น อนุญาตให้นั่งเฉพาะฝั่งซ้ายเท่านั้นนะครับ ส่วนทางด้านในนั้น ได้พับเบาะในส่วนของ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็วางกล่องอีกสองชั้นเลยนะครับ แล้วก็มีทั้งกล่องแล้วก็ในส่วนของกระเป๋าเสื้อผ้าครับ น้ำมันเต็มถังจากวัดเกตุมสมุทรสาครมาที่ถนนมิตรภาพผ่านการจราจรในเมืองนะครับ ในเส้นหมายเลขเก้าที่เชื่อมต่อมอเตอร์เวย์ แล้วก็ออกมาทางบางปะอินติดยาวเลยครับ ก็จราจรแออัดจนกระทั่งเลี้ยวซ้ายถนนเส้นยี่สิบสี่เพื่อมาทางชัยภูมิการจราจรคล่องตัวผมขับขี่ในยามค่ำคืนครับ ฉะนั้นก็จะมี การที่ว่าวิ่งสบายๆจนมาถึงตรงนี้นะครับ ชุมแพขับขี่ระยะทาง ห้าร้อยเจ็ดสิบสอง กิโลเมตร น้ำมันเหลือให้วิ่งต่อ เก้าสิบสอง กิโลเมตร เติม อี ยี่สิบ กลับเข้าไปเต็มถัง สองพันสามร้อยสี่สิบ บาท หกสิบเก้าจุดหกสี่ ลิตร เติมกลับเต็มเฉลี่ย แปดจุดสองหนึ่ง กิโลเมตรต่อลิตร ขนาดที่ว่าเติม อี ยี่สิบ ตามสเปคที่ข้างตัวถังแล้วเต็มถังก็ สองพันสามร้อย น้ำมันถังที่สองเป็น อี ยี่สิบ นั่งสองคนไม่บรรทุกจากชุมแพไปอำเภอเมืองเลย วนไปภูเรือขึ้นลงนาแห้วด่านซ้ายแล้วตัดไปภูหินร่องกล้าลงทางภูทับเบิก สรุปขับส่วนใหญ่บนทางคดโค้งบนภูเขา เติม อี ยี่สิบ ที่หล่มเก่าระยะทาง ห้าร้อยสิบสอง กิโลเมตร น้ำมันเหลือให้วิ่งต่อ แปดสิบแปด กิโลเมตร เติมกลับเต็มเฉลี่ย เจ็ดจุดเก้าเก้า กิโลเมตรต่อลิตร ติดอยู่นิดนึงในเรื่องของอัตราสิ้นเปลืองเชื้อเพลิง น้ำมันถังที่สามนั่งสองคนก็ยังเป็น อี ยี่สิบ ทางราบยาวๆ จอดคืนที่ระยะทาง สี่ร้อยห้าสิบสองจุดหก กิโลเมตร น้ำมันเหลือให้วิ่งต่อ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง กิโลเมตร บนหน้าปัดแสดง สิบเอ็ดจุดห้า ลิตรต่อ หนึ่งร้อย กิโลเมตร เฉลี่ย แปดจุดหกเก้า กิโลเมตรต่อลิตร เมื่อเติมน้ำมันเต็มถังแสดงระยะทางวิ่ง แปดร้อยห้าสิบเจ็ด กิโลเมตร ทุกครั้งร่ำไป แตะเพียงนิดเดียว สิบเปอร์เซ็นต์ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ไต่ไปอย่างง่ายๆครับ เห็นไหมฮะ ทางชันยาวๆต่อเนื่อง เกียร์ดี ขับสบายๆ เนี่ยพอเราหยุดแล้ว พอเปลี่ยนเกียร์ก็จะมี การเปลี่ยนเกียร์เนี่ยจะไม่มีการสะอึกแล้วก็มีเสียงเครื่องยนต์เสียง ให้ดังจนน่ารำคาญแม้จะแว่วๆอยู่นะว่าตอนนี้เราเหมือนใช้รอบสูงในการไต่อยู่แต่เสียงเนี่ยเงียบเลยฮะย้ำอีกทีว่าเงียบมากเลยแม้ดอกยางจะใหญ่ซุ้มล้อ ปัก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 นี่ไม่มีให้ได้ยินเลยฮะเนี่ยผมกดคันเร่งเพิ่มเติมเข้าไป ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ สามสิบเปอร์เซ็นต์ เสียงแบบเครื่องยนต์ไฮบริดทำงานกึ่งชึ่งอะไรเนี่ยไม่มีเลยฮะเงียบกริบเลยฮะ
ลองใช้ Paddle Shift
ตอนนี้เกียร์ห้า สี่ สามก็จะมีเสียง รอบเครื่องยนต์ดังหน่อยครับ ให้เรา จับภาวะการดึงได้ แต่จริงๆแล้วขับแบบนี้ก็แทบไม่ต้องได้ใช้เลยฮะน้ำหนักพวงมาลัยในการเข้าโค้งหรือว่ากระทั่งการขับทางตรงยาวๆแบบออนโรดเนี่ย พวงมาลัยจะมีความนุ่มนวล แต่ว่าก็ไม่ถึงกับที่ว่านุ่มเส้นจะคอกแคกคอกแคกครับถือว่านุ่มและ smooth โดยเฉพาะการเข้าโค้งเนี่ยเป็นไปอย่างแม่นยำ
โหมดช่วยผ่อนแรงพวงมาลัย โหมดเบา โหมดสบาย และโหมดสปอร์ต
ฐานล้อที่ใหญ่นะครับแล้วก็ ตัวถังที่เป็นทรงเหลี่ยมกระชับแบบนี้ เข้าโค้งไวครับผมไม่ได้เหยียบเบรกนะครับ ใช้โมเมนตัมรถชะลอขึ้นไป เนี่ย ชันหน่อยก็ดันขึ้นไปง่ายๆเลยฮะอย่างนี้ ด้านท้ายเปิดกว้างเท่าไหร่ เก้าสิบ องศาเลยครับ พร้อมโช้คนี่ฮะขนาดใหญ่ มีที่จับดึง มีที่เสียบวางของที่ขอบของกันชนเป็นวัสดุมี texture กันลื่น และที่ขอบของฝาท้ายนั้นก็จะเป็นพลาสติกกันรอย ผมขนอะไรได้บ้างนะฮะเนี่ย วันนี้เนี่ยก็ขนสัมภาระได้เยอะเลยทีเดียวนะครับ นี่ฮะขนมากล่องอเนกประสงค์ นี่ครับอยากจะขนอะไรขนเลยฮะ สามารถที่จะรองรับการเดินทางของทุกท่านเลยสำหรับสายแคมปิ้ง
ช่องแอร์แยกส่วน ช่อง ยู เอส บี สำหรับเบาะหลัง
ที่วางแก้วน้ำสองตำแหน่งและสามารถพับแบบ หกสิบเปอร์เซ็นต์ และ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ผมจะพับในส่วนของ ตัว สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก่อนนะครับ อันดับแรกก็คือดึงสลักที่เบาะก่อนเพื่อเปิดพื้นที่ ดึงสลักข้างๆนะฮะ ก็จะพับราบเชื่อมต่อกับในส่วนห้องเก็บสัมภาระด้านท้าย ตรงนี้เป็นในส่วนของ หกสิบเปอร์เซ็นต์ เบาะครับ พับแล้วก็กว้างเพิ่มพื้นที่สัมภาระได้มาก ห้องสัมภาระด้านท้ายยังมีลำโพงช่องต่อไฟสำหรับแคมปิ้งแล้วก็ เอ ซี ไฟสอง ร้อยยี่สิบ โวลต์ ด้านหลังนี้ติดตั้งยางอะไหล่พร้อมฝาครอบยางอะไหล่ขนาด สองหกห้าทับหกห้า อาร์ สิบเจ็ด ขนาดไซส์จริงกับที่ใช้ทั้ง สี่ ล้อ ด้านหน้าทรวดทรงกล่องคลาสสิกที่กันชนหน้าตกแต่งด้วยวัสดุมันเงารวมถึงที่กระจังหน้าก็เป็นวัสดุสีดำเงา การใช้สัดส่วนลดหลั่นซุ้มล้อมีความหนามีความใหญ่นะทำให้มีความบึกบึนแต่งด้วยสีดำที่กระจกมองข้างแนวตั้งมีไฟเลี้ยวที่กระจกมองข้างการก้าวขึ้นที่บันไดด้านข้างทำให้สำหรับการลื่นด้วย ด้านในที่เสา A มีโหนจับขึ้นไปได้นะครับ ที่เสา B สำหรับโหนตัวผู้โดยสารเบาะหลัง ด้านบนหลังคามีแหลกหลังคาพร้อมกับเสาอากาศแบบครีบ
หลังคาซันรูฟเปิดปิดด้วยระบบไฟฟ้า
ม่านกันแดดใช้แบบแมนนวล
ช่อง ยู เอส บี สำหรับกล้องบันทึกภาพ
รถสไตล์ออฟโรดแบบนี้นั่งสบายมากครับ ผ่อนคลายไม่ปวดหลัง
เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้าพร้อมที่ดันหลัง ระบบนวดไฟฟ้าเบาะคนขับเป็นหนังแนปป้าและหนังสังเคราะห์
แม้จะไม่มี memory เบาะหรือว่าบันทึกตำแหน่งเบาะผู้ขับขี่ เมื่อเราจอดรถเบาะก็จะเลื่อนออกให้อัตโนมัติ และเมื่อเรา สตาร์ทรถก็จะกลับมาสู่ในตำแหน่ง ล่าสุด
เครื่องเสียง Infinity ลำโพง แปด ตำแหน่งพร้อมซับวูฟเฟอร์
ละเมียดละไมทีเดียวนะครับ ไม่ว่าจะเป็นหนังการเดินด้ายเป็นหุ้มหนังนะครับ แต่งลายกราฟิก
เพื่อความสวยงามจึงไม่ได้ออกแบบเป็นช่องเก็บของ มีที่จับสำหรับผู้โดยสารด้านหน้า
ช่องวางแก้วน้ำก็จะมีเฉพาะในส่วนของด้านหลังคอนโซลเกียร์สองตำแหน่งมุมซ้ายนะครับ และมุมขวาที่แผงแดชบอร์ดทั้งหมด จะไม่มีช่องวางแก้วน้ำ
เป็นช่องใส่เหรียญ
แท่นชาร์จไฟไร้สายมีขนาดกว้างนะครับ วางของได้ด้านหน้ามีช่อง ยู เอส บี สอง จุด Type A และ Type C พร้อมนี่ครับ สวิตช์ไฟ หนึ่ง จุด แม้ไม่มีวัสดุบุนุ่มที่ขอบคอนโซลเกียร์ แต่ว่าช่องวางขามีขนาดกว้าง ร่างอวบๆของผมเมื่อเวลาที่ ผายขาไปนะครับ มาชิดที่ คอนโซลเกียร์ก็ไม่ได้รู้สึกรำคาญแต่ประการใดนะครับ สบายๆ ขอบก็ไม่ได้เป็นแหลมคมทำให้ระคายหน้าแข้ง
หน้าจอแสดงข้อมูลการขับขี่แบบดิจิตอล สิบสองจุดสาม นิ้ว ปรับแสดงผลเป็นโหมดนำทาง โหมดคลาสสิก และโหมดออฟโรด เลือกโหมดการขับขี่ เจ็ด รูปแบบ แสดงบนหน้าจอผู้ขับขี่ให้ง่ายต่อการสังเกต หน้าจอมัลติมีเดียแบบสัมผัสขนาด สิบสองจุดสาม นิ้ว รองรับ Apple CarPlay และ Android Auto รวมถึงยังแสดงการเลือกโหมดขับขี่ โหมดปกติ โหมดประหยัด พื้นโคลน พื้นทราย พื้นหิมะ โหมดสปอร์ต และโหมด โฟร์ แอล นอกจากนี้ยังมีระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบออฟโรด ระบบช่วยกลับรถในพื้นที่แคบ
ตรงกลางเป็นช่องแอร์แวววาวพร้อมกับนาฬิกา
และระบบล็อกเฟืองขับด้านหน้าและด้านหลัง
ความปลอดภัยเมื่อเราเดินทางยามค่ำคืนมีไฟตัดหมอกหน้าแบบ แอล อี ดี ไฟหน้าก็เป็นแบบ Intelligent แอล อี ดี มีไฟส่องสว่างในเวลากลางวัน ปรับไฟสูงอัตโนมัติ ระบบเปิดปิดไฟหน้าอัตโนมัติ ผมเดินทางยามค่ำคืนนะครับ ไฟก็ส่องไปด้านข้างครับ ส่องกว้างเห็นชัดเจนปลอดภัย
สวิตช์ปรับความสูงไฟหน้า ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชันและลงทางลาดชัน ไฟท้ายแบบ แอล อี ดี
ความปลอดภัยด้านหน้ามีเซ็นเซอร์ทั้งกันชนหน้ากันชนท้าย กล้องมองรอบคัน
แสดงตัวเลขระยะห่างจากวัตถุ ระบบแสดงภาพใต้ท้องรถ เทคโนโลยีความปลอดภัยมากมาย อาทิ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยเตือนเมื่อออกนอกเลน ระบบควบคุมรถให้อยู่ในเลน ระบบเตือนจุดอับสายตาที่กระจกมองข้าง ระบบช่วยเตือนและเบรกเมื่อมีรถในจุดอับสายตาขณะถอยหลัง ระบบตรวจความดันลมยาง หากชอบดีไซน์ออปชั่นจัดเต็ม และไม่ใช่รถคันแรกก็ยังถือว่าน่าลอง เพราะยังโดดเด่นในด้านความเงียบห้องโดยสาร ช่วงล่างหนึบ นั่งออนโรดแสนสบาย
ผมว่ามันมีความ relax ความผ่อนคลายในการใช้งานออนโรดเป็นอย่างมากเลย
Great Wall Motor Tank สามร้อย HEV รุ่นท็อป Ultra ราคา หนึ่งล้านเจ็ดแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท